สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตามพัสดุนะคะ ผ่านมือถือนะคะ ตามได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า J แล้วจะขึ้นมา J N T อยู่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีให้ตามพัสดุอยู่นะคะ แล้วก็ติดตั้งแอป J N T ก็ได้นะคะ บริษัทไหนที่เราส่งเราก็เข้าไปเลยค่ะ ตามพัสดุนะคะ กดเข้าพอขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เรากรอกเลขพัสดุของเราลงไปได้เลยนะคะอ่าพอเรากรอกเลขพัสดุเสร็จนะคะ ให้เรากดค้นหาได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่งสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้รับพัสดุนะคะที่เราไปส่งของวันนั้นๆนะคะ รายละเอียดทุกอย่างมันจะบอกไว้ในนี้หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าได้รับของเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่างมันโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมากมายค่ะ ก็เราก็เช็คว่าลูกค้าเราได้รับของหรือยัง หรือของเราถึงไหนแล้วนะคะ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะคะ แล้วอีกที่หนึ่งนะคะ เราเข้าไปที่ ตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เราจะโหลดเป็นแอปรวมเช็คพัสดุมาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เช็คพัสดุนะคะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เราโหลดแอปตัวนี้มาไว้แล้วนะคะ มันก็เลยจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปเลยค่ะ แต่แอปตัวนี้จะมีโฆษณาเล็กน้อยนะคะ ก็พอขึ้นโฆษณาแบบนี้เราก็ติ๊กออกไปได้เลยนะคะ กระบาดออกไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็มันจะเปิดมาหน้าต่างแบบนี้นะคะ หน้าต่างแบบนี้ก็ข้อดีก็คือว่ามันจะมีทุกบริษัทเลยนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเช็คกับบริษัทไหนนะคะ กับสินค้าที่เราส่งหรือว่าเราได้รับมานะคะอ่าแล้วก็อันนี้นะคะ ก็ตัวเดิมแหละค่ะ J N T เนาะเราก็มาเช็คตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ใส่เลขพัสดุอันเดิมเข้าไปหรือว่าตัวที่เราเพิ่งไปส่งกลับมาก็ได้ค่ะ แล้วแอปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะสะดวกง่ายนะคะ สามารถเช็คได้กับทุกบริษัทเลยค่ะ